สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีกุน ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ คนที่มีปัญหาคนที่มีประเด็นกับคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนในสถานะไหนในความสัมพันธ์ของคุณ เช่นคนคนนี้อาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณ หรืออาจจะเป็นบุตรบริวาร คนในครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูง คนที่คุณมีผลประโยชน์ร่วมกันนะ มาตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหา มีประเด็น มีสิ่งที่ค้างคาใจ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปต่อได้ไหม ในคลิปวิดีโอนี้คุณก็จะได้รู้คำตอบ พลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว บวกกับพลังงานของไพ่ The Fool เนี่ย อันเนี้ยบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนในความสัมพันธ์นะ อันเนี้ยถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ไม่ได้รับความเท่าเทียม หรือว่าความรักความดีความอดทนของคุณน่ะ บางครั้งมันใช้ไม่ได้กับคนคนนี้หรือว่าในเหตุการณ์นี้นะ คือสิ่งที่คุณทำดีกับเขาถูกมองว่าเป็นหน้าที่ไม่เป็นที่จดจำของใครนะ เพราะคนคนนี้เป็นตัวแทนของไพ่ The Fool ฉะนั้นถึงแม้ว่าเขารู้ว่าเขาทำไม่ถูกไม่ควร แต่ว่าเขาก็ยังมั่นใจนะ ที่จะทำแบบนี้ต่อไปกับคนใกล้ตัว กับคนที่อยู่ตรงนี้ มอบความรักให้กับเขา แล้วก็ให้โอกาสเขา อันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์ พลังงานของไพ่ The Empress เป็นตัวแทนของแม่นะ เป็นตัวแทนของภรรยา เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเนี่ย มองข้ามคุณค่าในกันและกันนะ ถูกทิ้งขว้าง หรือว่าการที่เขาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเอ่อเขาเลือกที่จะทำหน้าที่อันมีเกียรติตรงนี้ พลังงานของไพ่ The Strength บอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้ยอมที่จะตกอยู่ใต้อำนาจของอีกฝ่ายหนึ่ง ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควบคุม เพราะอะไร เพราะว่าคุณต้อง เอ่อ คือคุณต้องการให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยได้เดินหน้าไปต่อ คุณไม่อยากที่จะให้มีปัญหา คุณไม่อยากให้มีในเรื่องการจบหรือว่าเลิกลาหย่าร้างหรือว่าใครบางคุณกลัวที่ว่าใครบางคนจะเดินออก ไปจากชีวิตคุณนะ คุณจึงเลือกที่จะประคับประคองคุณจึงเลือกที่จะ เสียสละอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ The Strength ที่ คุณพยายามเข้าใจ ธรรมชาติของคนคนนี้นะเช่นคนรักคู่ครองของคุณถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เจ้าชู้ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือบางทีไปประมามาในความสัมพันธ์หรือว่ามองไม่เห็นคุณค่าคุณคุณพยายาม เข้าใจอ่ะยอมรับทำใจ กับส กับสถานะของตัวคุณเอง แล้วก็พยายามที่เข้าใจ ว่า คุณจะใช้ความรักความดีความอดทนของคุณเนี่ย เพื่อเอาชนะใจคนคนนี้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้แต่ทีนี้ ถ้ามันมีพลังงานของไพ่ The Temperance ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็เป็นไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้ผู้จัดก็กลัวว่า คุณ จะไม่ได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกันนะ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทำสิ่งนี้ หรือว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะต้องไม่คาดหวัง นะหรือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนความคาดหวังของตัวคุณเองว่า สักวันหนึ่งเขาจะรักคุณสักวันหนึ่งเขาจะเห็นอกเห็นใจคุณ หรือว่า คิดที่จะตอบแทนบุญคุณคุณบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นในฐานะของ ลูกเต้าคนในครอบครัวที่มีปัญหากันอยู่ อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้นะในเรื่องความ รักความดีความอดทนของคุณธรรมชาติของเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น และสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่อะผู้จัดก็กลัวว่าสิ่งที่คุณทำให้เขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเคยชินนะและเขาก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องทำ ฉะนั้นคุณจะไม่ได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกันแล้วเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าในสิ่งนี้ นะในสิ่งที่คุณเนี่ยทำให้เขา แล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นไปในลักษณะเนี้ย เป็นไปในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ เอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องยอมเสียเปรียบ นะเพื่อให้ เอ่อความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปรอดนะอันนี้ใน ด้านหนึ่งของความสัมพันธ์ เพราะว่าพลังงานของ ไพ่ The Hierophant เนี่ยนะเอ่อพลังงานของไพ่ พระสังฆราช อันเนี้ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ ปฏิบัติต่อกัน อย่างไม่เป็นธรรมใช้อำนาจใช้หน้าที่ของตน ในฐานะคนรักคู่ครอง หรือว่าเพื่อนฝูงบุตรบริวาร คนที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่า นะเพราะว่าอะไรเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยอมจนเขาเคยตัว เขาก็เลย เอ่อเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยกลับยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับเขาและทีนี้คุณจะคาดหวังให้เขาเนี่ยจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวตัวเขาเองเนี่ยนะให้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการตอนนี้ผู้จัดคิดว่า คุณจะผิดหวังนะ แล้วถ้าเกิดว่า ใครบางคนที่ทนอยู่ตรงนี้มานานแล้วคุณคิดว่า คุณจะไม่ทนแล้วนะ ผู้จัดก็มองเห็นนะว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะ เอ่อ มีการจบมีการเลิกลากันเกิดขึ้นนะเพราะว่าเป็นตัวแทนของไพ่ เอ่อพระสังฆราช ซึ่งเป็นตัวแทนของเอ่อศาลผู้พิพากษานะเจ้าหน้าที่เอ่อทนายความผู้รักษากฎหมายอะไรแบบเนี้ย ที่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะต้องใช้คนกลางมาเป็นตัวหยุดปัญหาละ นะเหมือนกับว่าคุณเอาเขาไม่อยู่ ความรักความดีความอดทนของคุณใช้ไม่ได้ผลในเหตุการณ์นี้คุณก็ต้อง เอ่อ เด็ดขาด นะคุณจะต้องใช้ เอ่อตำรวจใช้ทนายมาจัดการและมาเป็นคนเอ่อรับมือกับปัญหาแทนคุณนะว่างั้นนะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนในครอบครัวคุณ ที่ว่าเขาไม่เชื่อฟังคุณเขาทำให้คุณหนักใจเขาเอาปัญหามาให้คุณ มันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องควบคุมการให้การรับ แล้วถึงเวลาที่คุณจะต้องให้บทเรียนกับเขาเพราะเขาให้บทเรียนกับคุณมามากพอแล้วนะ คุณเสียสละอยู่ตรงนี้คุณทำหน้าที่ ของคุณด้วยความซื่อสัตย์ แต่เขากลับมองเห็นว่าคุณเนี่ยจนตอก นะเขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นของตาย มันก็เลยเป็นสถานการณ์บังคับนะที่ทำให้คุณเนี่ย อาจจะต้องจบ ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Chariot ด้วย คุณเหนื่อยที่จะประคับประคองไอ้ความสัมพันธ์อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้รับความร่วมมือหนึ่ง แล้วคนที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ย เขาไม่ได้มองเห็นว่าคุณเป็นคนรักคู่ครองหรือเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขา คนที่มีผลประโยชน์กับเขา เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เป็นฝ่ายเอาเปรียบกันเนี่ยนะ ในความสัมพันธ์อันเนี้ย อย่างที่ผู้จัดบอกไม่รู้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหน อันเนี้ยเป็นคนใกล้ตัวเลย มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าแม้แต่คนที่รักคนที่จริงใจกับเขา ก็ไม่เว้น ที่จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาเปรียบ หรือว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่ง เอ่อกระทำ ที่เป็นการทำร้ายน้ำใจหรือ อาจจะมีในเรื่องการโกงการหักหลังการนอกใจนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีปัญหามีประเด็นกับใครอยู่ นั่นนะคุณก็มีสองทางเลือกนะเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะพลังงานของไพ่ พระสังฆราช มีคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ วิงวอน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทวงถามความยุติธรรม ว่าคุณทำอะไรผิดทำไมคุณจะต้องเจอสถานการณ์ในลักษณะนี้ ในรูปแบบนี้นะ ไพ่ก็ให้คำตอบคุณได้ว่า ในเหตุการณ์เนี้ย ถ้าคุณไม่ให้บทเรียนกับเขาเขาก็จะเข้ามาให้บทเรียนกับคุณเขาก็จะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจ จากคุณ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ The Temperance บอกได้เลยว่าคนคนนี้ ความรักความดีของคุณน่ะ ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิด ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะเสียดาย คนดีๆนะอย่างคุณเนี่ยว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะจบหันหลังให้เขา หมดความอดทนอะไรแบบเนี้ยเขาไม่ได้คิดนะเพราะตัวแทนของเขาเป็นไพ่ The Fool นะ แล้วก็ไพ่ The Chariot เนี่ย ก็เป็นตัวแทนของ เอ่อใครบางคนที่ เอ่อใช้ความมั่นใจของตัวเอง ในทางที่ผิดนะ ไม่ คือเขามองไม่เห็นผลเสียที่จะตามมาหรือว่าผลประโยชน์ในระยะยาวที่เขาจะต้อง สูญเสียคนดีๆไปนะหรือว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการ จบ การหันหลังให้กัน อันเนี้ยมันอาจจะมีเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่แคร์เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่เขาเคยได้รับสิ่งที่เขาถูกตามใจ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอ่อนข้อให้เขามาตลอดฉะนั้นเขาคิดว่า ยังไงแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องทนอยู่ตรงนี้เพื่อเขานะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าเขาคิดที่จะนอกใจคุณหรือว่าไปมีใครใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบว่าไปไปมามาในความสัมพันธ์ บอกได้เลยว่าในเหตุการณ์เนี้ยถ้าคุณเป็นตัวแทนของไพ่ The Fool คุณจะเสียคนที่ดีๆไปนะอันนี้คุณก็เตรียมใจเลย หรือถ้าเกิดว่าคุณ เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์คุณยอมเป็น The Fool ให้เขาเอาเปรียบนะ อันนี้ผู้จัดก็ ไม่ตัดสินคุณไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้คุณทำใจเอาไว้เลยว่าคุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียม นะแล้วคุณจะมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็มา โอดควรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทำไมอ่ะ โอ้คนเหล่านี้ เขาทำแบบนี้กับคุณนะเขาทำร้ายคุณหรือว่า ทำไมคุณไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่คุณจะมาร้องขออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอกคุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวคุณเอง นะ คุณจะต้องเข้มแข็งอะ แล้วก็คุณจะต้องให้บทเรียนกับใครบางคน เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังทนอยู่อย่างนี้ คุณยังวนลูปอยู่ในความสัมพันธ์ลักษณะนี้นะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องโดดเดี่ยวอยู่ดี นะคุณก็ต้องเอ่อ กลายเป็นคนที่ถูกเขาทอดทิ้งอ่ะเพราะอะไรเพราะเขาก็มองเห็นคุณเป็นของตายมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย ฉะนั้น สถานการณ์เนี้ยคุณจะต้องหันกลับมารักตัวคุณเองนะเป็นไพ่ The Empress แล้วก็สิ่งที่คุณพยายามประคับประคองถ้าคุณไม่ได้รับความร่วมมือก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยไอ้สิงโตอันนี้ไป นะปล่อยให้เขาเข้าป่าไป ความรักความดีของคุณเอาเขาไม่อยู่ คุณก็ต้องปล่อยให้เขาได้รับบทเรียน นะ ความใจดีของคุณมันอาจจะเป็นผลร้ายกับตัวคุณเองในเหตุการณ์นี้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้อันนี้เป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะเป็นการตัดสินใจของคุณผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ